สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับพี่ต้นกล้านะครับในช่อง แฟมิลี่ไทม์ บายสามต้น วันนี้เนี่ยพี่ต้นกล้าเนี่ย โอ้เจ็บ ไม่สบายครับนี่เจ็บขาเดินดูผมเลยนะ เดินไหวอ่ะ พี่ต้นกล้าดูชุดของผมก่อนครับ เพื่อนๆไม่ต้องเดาเลยครับ ถ้าเพื่อนๆบอกว่าช้อปปิ้งคือ งงแล้วไงก็ผมอยู่โรงพยาบาลนะครับเพราะผมไม่สบายมีคุณหมอเจาะเข็มให้ด้วยครับ หมอฉีดยาฆ่าเชื้อเข้าไปหมดแล้วครับแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลนครินทร์ ผมอยู่ชั้น 4นะครับห้อง 422 ครับ
บอกหวย
อย่าถ้าผิดผมไม่เกี่ยว ผิดพี่ก็ไม่เกี่ยว เดี๋ยวผมจะพาไปดูในห้องครับเพื่อนๆเดี๋ยวหมอมาแล้ว ตกใจ เดี๋ยวผมจะมาเล่าลำดับเหตุการณ์กันนะครับ เริ่มมานะครับวันที่2 ธันวาคมวันที่น้ำท่วมครับผมก็ติดเกาะอยู่ในบ้านนะครับแล้ว ผมก็ช่วยแม่ยกของอะไรอย่างนี้จนผม ยกของหมดอะแล้วก็ผมก็ลงไปเล่นน้ำมาหนีแม่ ลงไปเล่นเสร็จผมก็รู้สึก แม่ก็เรียกนะแม่ก็เรียกพอขึ้นมานะครับ ขึ้นมาผมก็รู้สึก มึนหัวอะไรอย่างนี้อ่ะ ก็เลยปวดหัวอ่ะแล้วก็เป็นไข้ ก็ปวดหัวมาแล้วกินยากินยาแค่เชื้ออะไรอย่างนี้กินยาพารา มาสัก 2-3 วันอ่ะพอมาวันที่ 3นะครับ คือผมแบบเมื่อยทั้งตัวคือ เมื่อยคือไม่ไหวมันไม่เหมือนกับเมื่อยธรรมดาครับคือเมื่อยเดินไม่ไหวครับปู่ก็พามาวันที่4 ธันวาเนี่ยปู่ก็พามาโรงพยาบาลมาโรงพยาบาลเสร็จ คุณหมอก็บอกว่ามันไม่น่าจะติดเชื้ออะไรอยู่แบบไม่ใช่ฉี่หนูแต่มันก็อาจจะเป็นเสี่ยงเป็นฉี่หนูอ่ะพอ ปู่ก็จองห้องให้ครับจองห้อง ในมันนี้ครับเพื่อที่เพื่อนๆเห็นอ่ะ พอปู่จองห้องเสร็จ แม่ก็มาเยี่ยมแล้วผมก็ <laughs> ตัวร้อนตอนนั้นผมไข้ขึ้น40องศาด้วยครับคือนอนละเมอ แล้วก็แม่ก็เช็ดตัวให้ ช่วยรักษา ด้วยนะครับ แต่ผมจะพาไปดูภาพส่วนหนึ่งครับทั้งอาเจียนทั้ง ตัวร้อนเป็นวันที่ทรมานมากสำหรับผมครับเดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพตอนเช้านะครับแม่ให้แปรงฟันครับ ตอนนี้อาการของผมก็ดีขึ้นแล้วครับที่3วันเนี่ยพยาบาลกับหมอก็ดูแลกันดีมาก ทุกคืนเนี่ยก็จะให้ยามากินนะครับแล้วก็เดี๋ยว หมอเนี่ยก็กับพยาบาลจะมาประเมินครับว่าผมจะได้กลับบ้านไหม เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็อย่าเล่นน้ำฝนไม่น่าจะไข้เหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์
ใช่เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย
เออ
มาแล้ว
อันนี้สบายแล้ว
นี่กลับไป
หืม ยังป่วยไหม
ได้บุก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  เดี๋ยวคนยิงให้หมด เอาเหรอเอาเหรอ มายิงเพื่อนเรา เพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อน
แฟมิลี่ไทม์ บายสามต้น อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดสั่นกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปต่อไปด้วยนะคะ